มบ้านดาวย้อยย้อยเฮียให้บารมี ยินดีแม่มโนมายในสวงสมเสือนผู้พายปืนเงินงามนามพญา ลำแสน ดินแดนน้ำโขงไหลลงยาวยาวประสมใส่บาเท่าบุตรของเจ้าฟังทองสองพระองค์เจ้าศรีสัตนานาคาพร้อมพระนางรัตนา นาคาเทวี เงียนวอนวอนเที่ยงคืนแม่น้ำงามยิ่งหน่วยพระอินทร์แต้มแต่งเขียนเวียนขนงเขียวคือฟ้ากองแสงลิงเพลงแกงแก้วมานีลำนำพระองค์ทองยิ้มยวงมอนดาวมอนวอนมอนวอนอ่อนอีน้อยต้อยติงลิงเหลือมคือน้ำแก้มตายน้อยนายลงนา ว่าบุญล้นชนละทาฝากวางน้ำทะลังเปื้อนทางฟ้าขาดเป็นสายกำเนิดไทยกันหาโคตมาประสูติการผู้บ้านนา นำแสน องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชราชา กัณหาโคตมะนาคาธิบดี สมนามกษัตริย์ ที่พันราชาเสวยองค์ ทรงพันษา องค์นาคายืนยง สิ่งใด ถ้าประสงค์จงประสิทธิ์เถิดเอ่ย
อ่า ผู้ ผู้ที่รำนี่ชื่อหยังเกาะครับ
ชื่อน้องค่ะ
บ้าน
บ้านโพนเมือง
ชื่อจริงว่า
ชื่อจันเพ็ญ พูนศรี
อืม อยู่บ้านโพนเมืองแม่นบ่
จ้า อยู่บ้าน
ไปฝึกมาแต่ไสใด
บ่ได้ฝึก บ่ได้ฝึก บ่ได้มีไอ้นาฏศิลป์ บ่ได้อิหยัง เพิ่น เพิ่นมาเอง
บัดเคยไปรำทางอื่นบ่
บ่
มาแต่มานี่บ่
อ๋อ รำ รำก็รำปกติธรรมดา แต่ว่ามานี่บ่รู้ว่าเพิ่นมาเองเลยอัตโนมัติเลย ซุกพี่เพิ่นเลย พี่ <chuckles>
เอาเอา รู้สึกตัวบ่ตอนไปรำหั้น
รู้สึก รู้สึก รู้สึกแหน่บ่รู้สึกแหน่
แต่ว่าคิดคิดว่าอยากรำแม่นบ่ แต่ว่าท่ารำเอามาแต่ไส
จ้า เพิ่น เพิ่นพาเฮ็ดเอง
มันสิไปเอง
จ้า
ปกติเฮ็ดบ่ได้
บ่
โอ้ นี่ว่ายังว่าสงสัยนะ สงสัย <chuckles> อิหยังน้อ ว่าพี่น้อง
เพราะว่าอั่น เพิ่นสิพาเฮ็ดเอง
เออ มัน มันจั่งว่าผมถ่ายคลิปแล้วมันเป็นแปลกแปลกหั้นนะ ก็เลยว่า เอ้า เลยสงสัย
ปู่เพิ่นมาเอง
โอ
ปู่พญานาคเพิ่นลงมา
้
มาบวงสรวงให้ มาให้พร แล้วก็เอิ้นเพิ่นนี่มา
อืม
เอา เอาผลไม้เป็นยาสามอย่างให้
เฉพาะงานนี้แม่นบ่ที่รำนี่
จ้า เพิ่งสิออกนี่ล่ะ ปกติก็รำไหว้อยู่บ้าน
ไหว้ธรรมดาแต่ว่าตัวนี้มันออกมาเองโดยอัตโนมัติ
จ้า ถ้าเวลาเพิ่นสิรำ ถ้าเป็นย่าศรีปทุมมานี่สิอ่อนกว่านี้ อันนี้เป็นองค์ดำแสนกับ
อืม
อั่น มเหสีเลา ตอนสุดท้ายเป็นมเหสีเลา
บัดนี้ บัดนี้ผู้ใดเป็นผู้มีเซนส์เกี่ยวกับเรื่อง อั่น พญานาคนี่ เป็นผู้นี้หรือเป็นผู้พู้น
<laughs> หนูจ้ะ
เป็น มัน มันสิมาเองแม่นบ่
จ้า เพิ่นสิมาเอง
อืม บ้านอยู่คุ้มทางใดหนิ
บ้านโพนเมืองอยู่หมู่ห้า
หมู่ห้า ใกล้บ้านผู้ใดน้อ
อยู่ใกล้บ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้า
ผู้ใหญ่บ้านผู้ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่หยังเกาะรึ ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่หกหั้นแฟน ข้อยเป็นคน
ผู้ใหญ่หก อืม